สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ คลิปนี้มาดูการทอดหมูแดดเดียวสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เมื่อเช้าคมพันธุ์ไม่ได้ทอดเพราะคมพันธุ์ไม่สบายค่ะ อ้วกแล้วก็ไม่ค่อยสบาย เพิ่งฟื้นตัวเพิ่งลุกขึ้นได้เมื่อช่วงบ่ายๆก็มาทำให้กับ เอฟ ซี ดูค่ะ วันนี้ตักบาตรหน้าบ้านก็ไม่ได้ตักเลยค่ะ เพราะว่าคมพันธุ์ไม่สบายค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ไม่ไหวเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจช่องโคคำพันธุ์ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะ สำหรับหมูแดดเดียวคมพันธุ์นะคะหนึ่งกิโลกรัมคมพันธุ์ใส่ซอสฝาเขียว ครึ่งทัพพี กระเทียมสับครึ่งทัพพี น้ำปลาครึ่งทัพพี อ่า น้ำมันงาหนึ่งทัพพี แล้วก็น้ำตาลทรายแดงครึ่งทัพพีค่ะ ตอนนี้กำลังทอดอยู่นะคะ ใช้ไฟระดับกลางนะคะ ใช้ไฟกลาง ทอดไปเรื่อยๆเดี๋ยวจนหมูเป็นสีนู่น สี สีแดงอมชมพูอะค่ะ จนหมูเราเป็นสีแดงอมชมพู แล้วก็ทอดไปเรื่อยๆ ทอดไม่นานนะคะ ทอดไม่นานเดี๋ยวก็สุก นี่ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ก็จะเริ่มเป็นสีแดงอมชมพูแล้วค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ครูพันธ์ก็จะร้องเพลงให้ฟังค่ะ เพลง เพลงสระอัวค่ะเป็นเพลงที่คมพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองค่ะเชิญรับฟังได้เลยค่ะ อัวเอ้ยอัวสระอัวมีตัวอะไร อัวเอ้ยอัวสระอัวมีตัวอะไรวอแหวนไม่หันอากาศวอแหวนไม่หันอากาศแม้เธอฉลาดนั่นแหละสระอัวชักแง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 กชักแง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 ก อัวเอ้ยอัวสระอัวมีตัวอะไร อัวเอ้ยอัวสระอัวมีตัวอะไรวอแหวนไม่หันอากาศวอแหวนไม่หันอากาศแม้เธอฉลาดนั่นแหละสระอัวชักแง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 กชักแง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 กอ่ะ คำที่ผสมสระอัวนะคะ สระอัวจะมีวอแหวนกับไม้หันอากาศคำที่ผสมสระอัวเมื่อมีตัวสะกดจะตัดไม้หันอากาศออกนะคะ อ่าเป็นสระ ลดรูปนะคะสระลดรูป เวลาอ่านแจกลูกสะกดคำนะคะเราก็วออัววัว รออัวรัวรัวไม่เอกรั่ว รออัวรัวรัวไม่โทรัว รัวรั่วรัว บออัวบัวหออัวหัว สออัวสัว สออัวสัวสัวมอสวมสวมไม่โทส้วม ทออัวทัวทัวมอทวมทวมไม่โทท้วมนะคะ ก็แจกลูก ตาม เสียงของพยัญชนะและเสียงของสระนะคะนักเรียนจะ อ่านและเขียนสะกดคำได้เร็วได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมเขียนสะกดคำตามคำบอกด้วยนะคะเพราะว่าการพัฒนาการอ่านกับการเขียนต้องควบคู่กันไปนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจนักเรียน ให้กำลังใจนักเรียนดูแลนักเรียนอย่างทั่วถึงนะคะ เวลาทำกิจกรรมกลุ่มก็เดินดูเด็กให้ครบทุกกลุ่ม ให้กำลังใจแล้วก็อย่าไปแยกเด็กอ่อนออกจากเด็กเก่งนะคะให้เขาอยู่ แต่ละกลุ่มจะต้องมีเด็กอ่อนเด็กเก่ง เด็กปานกลางอยู่ด้วยกันนะคะเด็ก เป็นการสอนในเรื่องของคุณธรรม การช่วยเหลือ เพื่อนในกลุ่มนะคะ แล้วก็ความมีน้ำใจค่ะ มีความรู้มีทักษะแล้วจะต้องมีคุณลักษณะด้วยนะคะคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดีด้วยค่ะ ต่อไปครูพันธ์จะร้องเพลง คำควบกล้ำให้ฟังค่ะเป็นความเป็นเพลงที่ครูพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองค่ะร้องเพลงคำควบกล้ำเสร็จน่าจะพอดีเลยค่ะ เด็กไทยจงเต้นใจควบกล้ำควบรอรอวอจดจำขึ้นใจ คว้าควานรีบเร่งเร็วไว สุขสดใสชื่นในชีวันสุขสดใสชื่นในชีวันกลิ่นหอมกล้วยไม้พฤกษา กลีบผักกาชูช่อชัยไล เรียนรู้ควบกล้ำเร็วไวสุขหรือไทยชื่นในชีวีสุขหรือไทยชื่นในชีวี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดีคิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดี เด็กไทยจงสนใจควบกล้ำควบรอรอวอจดจำขึ้นใจ คว้าควานรีบเร่งเร็วไว สุขสดใสชื่นในชีวันสุขสดใสชื่นในชีวันกลิ่นหอมกล้วยไม้พฤกษา กลีบผักกาชูช่อชัยไล เรียนรู้ควบกล้ำเร็วไว สุขหรือไทยชื่นในชีวีสุขหรือไทยชื่นในชีวี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดีคิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดีอักษรควบกล้ำมีอยู่สามตัวรอเรือรอลิงวอแหวนคำใดที่อ่านออกเสียงอักษรควบ คำนั้นก็จะเป็นคำควบกล้ำแท้นะคะเวลาฝึกนักเรียนกระดกลิ้นก็ให้ฝึกขับรถรื่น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  รื่นนี่ค่ะฝึกให้นักเรียนขับรถทุกวันทุกวันเด็กจะลิ้นอ่อนแล้วเด็กจะกระดกลิ้นได้ค่ะขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะปิดไฟค่ะ ปิดไฟปึ๊บปึ๊บตักขึ้นเลยค่ะ ตักขึ้นเลยค่ะ ตักขึ้นเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะดูนะคะลองไปให้ดูนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ หมูแดดเดียวสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะเดี๋ยวคมพันจัดใส่จานให้ดูนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หมูแดดเดียวสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะนี่ค่ะคุมพันจัดใส่จานให้ เอฟ ซี ดูแล้วค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ นี่ค่ะ ถ่าย เอฟ ซี ดูสวยๆเลยค่ะ คุมพันไม่ได้ทอดตอนเช้าเพราะคุมพันไม่สบายค่ะ ก็มาทอดตอนบ่ายสองค่ะ นี่ค่ะสวยงามเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ